สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสาธิตการทำขยะหอมนะคะ โดยการใช้น้ำหมักชีวภาพเทรองก้นถังขยะหน้าบ้านนะคะ คิดว่าทุกบ้านต้องมีค่ะ อันนี้ใช้น้ำหมักชีวภาพครึ่งลิตรนะคะ เทรองก้นถัง ขยะไว้นะคะ เทให้ทั่ว แล้วก็ ขยะในชีวิตประจำวันในการเราทำครัวก็มีเศษผักเศษข้าว เศษปลาเศษเนื้อนะคะ ใส่ปาก ใส่ถุงพลาสติกมัดปากทิ้งลงไปค่ะ ขยะจะเป็นขยะหอมนะคะ จะไม่มีมด ไม่มีหนู ไม่มีแมลงสาบแมลงวันมาตอมนะคะ มันจะ เป็นผลดีต่อ ปลายทางที่ขยะไปถึงกทมไปรวมกันนะคะ มันจะไม่เน่าเหม็นไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่มีน้ำเน่าเสียเกิดขึ้น ถ้าทุกบ้านช่วยกันใช้นะคะ ขยะทุกบ้านจะเป็นขยะหอมนะคะ ไม่ใช่ขยะที่เน่าเหม็นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้สภาพ ภูมิอากาศบ้านเราเสียนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาถังทิ้งไว้นะคะ นี่ค่ะ พอกทมมาเก็บก็จะเทออกทั้งถัง น้ำหมักก้นถังก็จะไหลลงที่ถังขยะกทมด้วยค่ะ